มาค่ะ มื้อนี้เอเลสิพาทุกคนมาเฮ็ดแนวกินแลงนะคะ มา มาฟักไก่ค่ะ อื้อหือ แล้วแล้วจ้า แล้วเราก็สิแล่นกุ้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 นไปหาวัตถุดิบนะคะ นี่ขอนำเสนอก่อนนี่เป็นผักสวนครัวที่เราปลูกไว้ถ้ากินนะคะ เนี่ยเรามาเก็บกันเลยค่ะ มาค่ะ อันนี้เรามาหักกิ่งไคเนาะ หักเอาหักเอาหักเอาค่ะ หักเสร็จแล้วก็มาบีอันที่บ่เอาออกนะคะ นี่เลยได้มาสามหัวค่ะ หลังจากนั้นอุ๊ย พามาแวะเบิ่งผักที่เราปลูกไว้ นั่นก็คือผักกาดขาวนะคะ กะหล่ำปีแล้วก็กะหล่ำดอกนะคะ ผักที่เราปลูกปลอดสารเคมีทุกชนิดเลยค่ะ นี่ผักกำลังงามเลยค่ะ หนอนก็สิเจาะไปจักหน้อยนะคะ แบ่งหนอนกินไปเนาะ ส่วนที่หนอนบ่กินเราค่อยกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ ที่แว่งๆไปนี่ อันนี้ก็แบ่งนกกินไปค่ะ ผักงามงามค่ะ ผักปลอดสารของเอเล่นะคะ มาค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะนี่ เครื่องที่เราสิใส่นะคะ มีบักพริกขิงไคนะคะ ใบบักกูดเนาะ ไก่เราก็หมักแล้ว มีหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง เราก็มาตำเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่เรามาปรุงกันเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยค่ะ มันก็สิหอมๆเนาะ อุ๊ยเว้าไปเว้ามาสุกค่ะ ได้กินพอดีเลยค่ะ